โย สวัสดีฮะชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังสือการ์ตูนรีบอร์นนั่นเองนะฮะ มารีวิวนะสภาพของมันนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อนะ ก็อายุ 15 ปี ตอนนี้ผมก็อายุ 21 ปีแล้ว ตอนนี้มันก็นะฮะมีอายุอยู่กับผมมาได้จนถึง 7 ปีนะฮะเดี๋ยวก็มาดูสภาพด้านข้างของมันนะ เห็นไหมผู้ชมนะ ก็จะเริ่มเหลืองนะผู้ชมนะ มันอยู่ที่เราเก็บด้วยนะ ถ้าเราเก็บที่ดีมันก็จะไม่ออกเหลืองขนาดนี้นะผู้ชมนะ อันนี้ก็เหลืองเพิ่มขึ้นมานะ เป็นจุดเป็นจุดนะผู้ชมนะ แต่ด้านในก็ดูดีอยู่นะผู้ชมนะ โอเคอันนี้ก็เล่มประมาณ 50 บาทนะผู้ชมนะ อันนี้เล่มนี้ก็ตีพิมพ์เป็นครั้งที่ 2 นะ ค่ายบริษัทนะ มันมาจากบริษัทของชูเอชานะ ด้านหลังมันก็มีบอกนะผู้ชมนะ ตรงท้ายสุดอ่ะเออนะ ถ้าผู้ชมมีก็น่าจะรู้นะผู้ชมนะนะฮะ ก็เป็นเล่มหนึ่งนะ ผมก็ซื้อครบหมดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะผู้ชมนะ ในการรีวิวนะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ย มีประมาณ 7 ตอนนะฮะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะ ก็ข้างในก็เป็นแบบเนี้ย จุดด่างๆเหลืองๆก็ยังไม่มาถึงข้างในจริงนะผู้ชม แต่ติดขอบๆอยู่นะผู้ชมนะ ติดขอบๆอยู่นะเออนะ ถือว่านะฮะเก็บไว้ได้นานก็ดีเหมือนกันนะผู้ชม เก็บไว้รักษาที่ดีนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะผู้ชมนะ เดี๋ยวก็มาดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าแกะออกปกนี้ออกมาฮะก็จะเป็นแบบนี้นะผู้ชม หน้าของซึนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่เห็นไหม โอ้โห บอกเลยนะโคตรสวยเลยนะเล่ม50เลยผมบอกเลยโคตรจะหนาเลยนะนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะฮะ หลายคนอาจจะนะฮะเก็บไว้ที่ชื้นๆนะผู้ชมนะ ตรงที่มีชื้นๆนะเออนะมันก็จะเหลืองๆเพิ่มกว่านี้นะ ผมมีบางเล่มนะ ที่แบบว่าเหลืองกว่านี้เออออกแดงๆเลยด้วยซ้ำอ่ะนะเล่ม50เหมือนกันนะแต่มันเริ่มแดงละอีกเล่มหนึ่งนะความจริงก็น่าจะมารีวิวให้หมดเลยก็คงไม่ได้นะผู้ชมนะ บอกเลยฮะโคตรจะสนุกเลย เรื่องรีบอร์นตอนอ่านครั้งแรกนี่แบบว่าตกใจมากเลยนะ ตอนที่อ่านครั้งแรกนะ ไม่คิดเลยว่าคนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นผู้หญิงอะตอนแรกอะตอนที่อ่านครั้งแรกนะผู้ชมนะเออแต่ก็ดีเหมือนกันโอ้โหแบบว่าโอ้โห ผู้หญิงนี่เว้ยวาดแบบว่าลายเส้นโคตรสวยละเออนะลายเส้นตัวการ์ตูนโคตรสวยเลยโคตรดีอะนะนะฮะในการรีวิวก็คงมีเท่านี้นะ ผมก็มาเพิ่งทำในการรีวิวหนังสือการ์ตูนมังงะเป็นครั้งแรกนะ ถ้ามันแบบว่า <coughs> ไม่สนุกยังไงก็ต้องขออภัยนะผู้ชมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ไม่เล่นเกมก็ <laughs> รีวิวหนังสือนี่แหละเออนะ แล้วไว้เจอกันใหม่นี่ก็เป็นรีบอร์นแล้วก็เรออนนะฮะสองตัวนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะนะนะนานจริงๆเนี่ย7 ปีนะอยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้นะ ก็ยังไม่เหลืองจริงๆนะแต่ก็เหลืองเป็นบางที่นะเออนะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่นะ